በባባ ከነመካረን ከረወ ማሴኤ ነመታሳ ባካዋተው አራሃቶዋ ሰማሳም ቡታሳ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยบุญกุศลด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้พร้อมใจกันได้พร้อมใจกันทอดกฐถินธรรมชายทอดกฐถินธรรมชยัยเพื่อสร้างอาคาร115ปีเพื่อสร้างอาคาร115ปีคุณยายอาจารย์คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ ขนนกอยู่และน้อมถวายบูชาธรรมและน้อมถวายบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์แด่มหาปูชนียาจารย์ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นผู้มีความบริสุทธิ์เป็นผู้มีความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ชนะอุปสรรคทั้งมวลชนะอุปสรรคทั้งมวลให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐที่เลิศทั้งมนุษย์สมบัติที่เลิศทั้งมนุษย์สมบัติทิพยะสมบัติทิพยะสมบัติและนิพพานสมบัติและนิพพานสมบัติ ให้ได้สมบัติอัศจรรย์ให้ได้สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีทันใช้สร้างบารมีในปัจจุบันชาตินี้ในปัจจุบันชาตินี้เมื่อ,อยังต้องเวียนไหยตายเกิดเมื่อ,อยังต้องเวียนไหวตายเกิดถือกําเนิดมาเป็นมนุษย์ถือกําเนิดมาเป็นมนุษย์ให้ได้เพศบริสุทธิ์ให้ได้เพศบริสุทธิ์บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิบังเกิดในตระกูลสัมมา ในครอบครัวธรรมกายในครอบครัวธรรมกายให้ถึงพร้อมด้วยให้ถึงพร้อมด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติที่สุดแห่งรูปสมบัติที่สุดแหง่งทรัพย์สมบัติที่สุดแห่งคุณสมบัติที่สุดแห่งคุณสมบัติลาบยศสรรเสริญสุขลาบยศสรรเสริญสุขและได้บรรลุมรรคผลนิพพานและได้บรรลุมรรคผลนิพพานมีสมบัติมหา มีสมบัติมหาศาลสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติบังเกิดขึ้นทุกภพทุกชาติมีบัณฑิตเป็นกัลยาณมิตรมีบัณฑิตเป็นกัลยาณมิตรคิดสอนตนเองได้คิดสอนตนเองได้คนภัยพานอย่าได้มากร่ำกรคนภัยพานอย่าได้มากร่ำกรสามารถระลึกชาติได้สามารถระลึกชาติได้ตั้ง แต่ยาวไวตั้งแต่ยาวไวยไ,ได้สร้างบารมีได้สร้างบารมีราบชีวีหมดสิ้นอายุไขราบชีวีหมดสิ้นอายุไขชันละโลกไปชันละโลกไปให้ได้ไปดูสิทธิบุรีให้ได้ไปดูสิทธิบุรีในวงบุญพิเศษในวงบุญพิเศษเขตของพระบรมโพธิสัตว์เขตของพระบรมโพธิสัตว์ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่ง ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรมให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยเป็นบัณฑิตนักปราชญ์เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ฉลาดในศา,านสตร์ทั้งปวงฉลาดในศาสตร์ทั้งปวงให้รู้แจ้งเห็นแจ้งให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดทั้งทาง,ทางโลกและทางธรรมแทงตลอดทั้งทางโลกและทางธรรมบาปกรรมอย่าได้มากร้ำไกรบาปกรรมอย่าได้มากร่ำกร ให้สามารถขจัดมาร้ายให้สามารถขจัดมารรายทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์วิบากกรรมวิบากมารวิบากกรรมวิบากมารอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตอุปสรรตต่างๆนานาในชีวิตให้มาลายหายสูญให้มาลายหายสูญบุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลบุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไปให้ชีวิตบริบูรณ ทูตลอดไปทำอันใดทอันดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระเดชพระคุณหลวงปูและพระเดชพระคุณหลวงปูพระมงคลเทพมุนีพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรสดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกายผู้ค้นพบวิชาธรรมกายพระผู้ปราบมารพระผู้ปราบมารและคุณยายอาจารย์ าามหารัตนอุบาสิกาจันทน,นกยูงมหาหรัตนอุบาสิกาจันทนกยูงท่านได้บรรลุท่านได้บรรลุขอจงบรรลุธรรมนั้นขอจงบรรลุธรรมนั้นได้สำเร็จวิชาสามได้สำเร็จวิชาสามวิชาแปดวิชาแปดอภินยาหกอภินยาหกปฏิสัมพิทายานสี่ปฏิสัมพิทายานสี่วิโมกแปดวิโมกแปดและ จารณะสิบห้าและจารณะสิบห้าย่างสะดวกสบายอย่างสะดวกสบายไปทุกภพทุกชาติไปทุกภพทุกชาติขอความปรารถนาทั้งมวลขอความปรารถนาทั้งมวลของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นผลสำเร็จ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 ด้วยอนุภาพแห่งพระ ธรรมกายด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ทุกทุกพระองค์จงทุกประการเถิดจงทุกประการเถิดน,นิพพานะปัจจโยโหตุนิพพานะปัจจโยโหตตครับแล้วเราก็ประคอง้าไตรกฐินนะครับขึ้นมาและหลับตาน้อมรวมบุญของเรา ท่านที่ไม่มีภาไรก็พนมมือนึกน้อมบุญของเราเราจะรวมบุญนะครับรวมบาร,รมีที่เราได้สังสมมาทั้งหมดเพื่อน้อมถวายถึงใครคนหนึ่งใครคนนั้นก็คือหลวงพ่อธรรมชโยกของเรานะครับที่ท่านปรารถนาให้ทุกคนได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงภายในนะครับนึกถึงภาพของท่านให้ชัดเลยเนาะภาพไหนที่เราประทับใจให้ท่าน ชัดใสสว่างที่ศูนย์กลางกายแล้วเราก็รวมบุญเป็นหนึ่งเดียวกันน้อมถวายนะครับเป็นกระจันยูบูชาบูชาธรรมท่านแล้วก็ขอรวมใจตั้งจิตอธิษฐานด้วยบุญที่เราได้ร่วมกันในวันนี้โดยการทอดกระถินเป็นต้นแล้วก็ทุกๆบุญก็ขอให้หลวงพ่อได้รับทราบว่าลูกๆปรารถนา ให้หลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุขายยืนยาวโรคภัยไข้เจ็บมาลายศูนย์อุปสรรคภัยพานมารศาสนาที่เบียดเบียนหลวงพ่ออยู่ก็ให้มาลายหายสิ้นไปเลยโครงการใดที่หลวงพ่อดำริก็ขอให้เราได้มีส่วนแล้วก็สำเร็จในทุกๆโครงการและที่สำคัญ ก็ขอให้วงพ่อได้ออกมานำพวกเราสร้างบารมี